นะ
จุ๊บ
งั้นนี่ต้องออกเวอร์ชั่นแบบมีสติ๊กเกอร์นะตัดคลิปอะไรโอเค
อ่ะ ตอบไงดีอะ
เออ
ค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ก็จุ๊บแหละเหรอ
ลอง test ลิปสติกว่ามันไม่
อ๋
อ่
ติด
อ
า
สีไม่ติด
อ่า
จุบจุบไม่หลุด
แล้วแล้วเราไม่ติดด้วยนะไม่ติดแก้มนะ
ค่ะ ไม่ติดจริงๆ ไม่ติดจริง
ล่าสุด
ครับ
ค่ะ
ที่เล่นใน TikTok ที่
ลาบูบูเหรอคะ
ลาบูบู เป็นยังไงบ้างหลายคนวีดตาม
ทุกคน หนูอ่ะขอหนูขอแกคือทุกคนจะคิดว่าต้องเป็นมายเป็นคนคิดคอนเทนต์แน่เลย
เออ
พี่การเป็นคนคิดและ
เอาอีกแล้ว
ตอนแรกพี่การจะให้มายตัดชุดลาบูบูเลยด้วยซ้ำแต่มันแพงมากสุดท้ายก็เลยโอเคพี่เดี๋ยวหนูกดมาจากแอป
เออ
สองร้อย กว่าบาท ชุดบัสคอตกระต่ายอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มาถ่ายกัน
อืม
พี่การเป็นคนคิด story ค่ะ
หามาเล่นสนุกใช่ฮะ
แรงบันดาลใจมันมาจากไหนทำไมเราถึงอยากให้เป็น story นี้
ไม่มันมันก็สนุกดีคือแบบว่าเราทำคอนเทนต์อ่ะเราก็ต้องพยายามหามุมใหม่ๆมาเล่นตลอดเพราะว่าถ้ามันแบบแบบเดิมตลอดเงี้ยคนก็อาจจะเบื่อก็ได้เราก็ต้องพยายามทำให้แบบช่องของเรามันแบบ
ค่ะ
สนุกมีอะไรที่มันใหม่ๆให้เขาได้ติดตามอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับใช่
หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามอีกเยอะไหมคะ
challenge
ก็พยายามแต่ตอนนี้มัน
พยายามค่ะ
ไลฟ์อย่างเดียวเลยตอนนี้มันก็เลยใช้เวลาเยอะมากคือทุกคนอาจจะคิดว่าเออมานั่งพูดอะไรเงี้ยมันไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าจริงๆมันแบบเหนื่อยมากจริงๆผมเป็นคนที่แบบฟิตมากนะแข็งแรงมากออกกำลัง
อืม อืม
เออ
กายทุกวันออกกำลังกายสองสามชั่วโมงยังไม่เหนื่อยเท่าไลฟ์เลยพูดจริง
ค่ะ อืม
เหนื่อยมากคือแบบพอไลฟ์เสร็จนะครับมันจะมันดึกไงเพราะคนดูส่วนมากเขาจะตอนกลางคืนไงแล้วพอดึกเสร็จคือนอนไม่หลับเลยเหมือนแบบนึกออกไหมเวลาเรา
อืม
ทำไมอ่ะมัน
เหนื่อยจัดๆอะ
ทำไงเหมือนสมองมันใช้
เวลาเหนื่อย
อ๋อ
ตลอด
จัดๆอะสมองมันแล่นแล้วมัน
เออสมองทำงานตลอด
ใช่มันนอนไม่หลับเลยคือแบบพอจะหลับอีกทีก็ตีสองอะไรเงี้ยใช่
อืม
เพราะอย่างหลายคนลุ้นว่าหลังสติกเกอร์อุ๊บอะตกลงมันคืออะไร
อ๋อคลิปคลิป
อ๋อไม่มี
คลิป
มันคือตามที่ทุกคนพาดหัวทำไมคือจุ๊บ
นะ งั้นนี่ต้องออกเวอร์ชั่นแบบมีสติ๊กเกอร์นะตัดคลิปอะไรโอเค
อ่า
เออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงเผื่อเผื่อหลายคนยังไม่เห็นภาพ
อันนั้นไม่ดูนะ
เออ
เออ
ตกลงมันจุ๊บจริงหรือว่ามันแค่สติกเกอร์
เออ
ไม่มีอะไรครับก็ขำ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 สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
อ่ะต้องถามไมค์มันมีอะไรไหมพอเราเข้าไปมันมีไหมหลังสติกเกอร์จุ๊บมันคืออะไร
ไม่หรอคะ ตอบไงดีอะ
ก็จุ๊บแหละ
ค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ก็จุ๊บแหละเหรอ
ลอง test ลิปสติกว่ามันไม่
อ๋
อ่า
ติดสีไม่
อว่า
อ่า
ติด
tie-in เลย tie-in เลย
ค่ะยินเลย
ว่ามันติดทนนานหรือเปล่า
มันติดทนนะคะ ทานข้าวไม่หลุดทานส้มตำไม่หลุด
ขายของเลย
แล้วก็แบบเป็นสีที่เปลี่ยนจุบจุบไม่หลุด
เออ
แล้วแล้วเราไม่ติดด้วยนะไม่ติด
ค่ะ
อ๋อเห
แก้ม
ไม่ติดจริงๆ
รอเฮ้ยผู้บริโภคไม่เชื่อเลยอ่ะอยากเห็นภาพนั้นออกมา
ไม่ติดจริง
แสดงว่าถ้ามันขายได้ขายดีคือสติกเกอร์อุ๊บจะไม่มีแล้ว
อ่ะ
ๆอะ
เออ
เจ้าของเจ้าของพูดหน่อยเจ้าของ
อะ
เออ
ได้ค่ะ ถ้าทุกคนช่วยกันอุดหนุนนะคะ คนละหนึ่ง
อามามายืนยันไหมว่าที่พี่การเขาคิดคอนเทนต์เองหมดเพราะเมื่อก่อนกว่าเขาจะถ่าย TikTok ได้เขาไม่ยอมแต่ทุกวันนี้เขายอม
ใช่เขาหมายว่ามันมันสนุกมากเลยนะคะ คือเรามันต้องขอบคุณทุกๆคนด้วย
อืม
คือพอมันเป็นการตอบรับที่พอเราลงคลิปไปแล้วหลายๆคนมาคอมเมนต์ พอเราได้อ่านแล้วได้มีการโต้ตอบ แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนยิ่งทำให้เรามีแรงในการแบบเออ
อืม
ครับ
ทำคลิปต่อไปอยากทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูแล้วเหมือนคนดูก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในเมื่อไม่พูดถึงเรื่องคอมเมนต์แล้วบางคนก็จะมีเข้ามาชื่นชม
อืม
ทางด้านบวก
เกี่ยวกับคู่เราแ
ค่ะ
ด้านลบ
ต่พอในด้านลบอย่างเงี้ยเราจัดการยังไงบ้างเพราะว่ายังมีเข้ามา
อืม อ่ะ ใช่ไม่ไม่
ให้สำหรับคู่ในการไลฟ์ของเราอยู่อ่ะ
ไม่เชื่อว่าเอาจริงทุกทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านเนอะสำหรับมายคือในคอมเมนต์ที่เยอะมากๆ
เออ
แต่ในเยอะอะคือเป็นในทางบวก มันอาจจะมีบางหนึ่งหรือสองคอมเมนต์ที่เป็นทางลบสำหรับมายคือบางทีไม่ไม่อ่านนะแล้วมายก็
เออ
ไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ไม่ได้เก็บเอาส่วนเนี้ยมามาทำให้เรารู้สึกแย่หรืออะไรคืออ่านแล้วก็เข้าใจแล้วถ้าอะไรที่เหมือนเป็นสิ่งที่เขาตักเตือนแล้วมันทำให้เรามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาดีขึ้นไหมก็พร้อมที่จะยินดีรับฟังค่ะแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นลบที่คิดว่าจะมากระทบอย่างเงี้ยไมค์ก็ค่อนข้างข้ามไปมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมแล้วตัวพี่สงกรานต์เองครับจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่า
ท้อไหม
อืม
มันมีเสียงแตกที่สนับสนุนกับไม่สนับสนุนนะครับ
อืม
อ๋อก็ไม่ครับก็สำหรับคนที่สนับสนุนก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ยังไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ก็ก็ขอบคุณเช่นกันเพราะว่ามันเหมือนการทำงานอะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราฟังแต่คอมเมนต์ที่ดีเราก็จะไม่ได้พัฒนาเลย
อืม
มันต้องได้รับสิ่งอะไรที่มัน real มั่งที่มันเป็นคอมเมนต์มั่งเพื่อเอามาใช้ในการพัฒนาคือโอเคครับผมผมค่อนข้างจะโอเคกับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วใช่ฮะ
ครับแต่พี่ทั้งคู่ไม่ได้มีหัวร้อนหรือแบบมีคิดอยากจะแบบเก็บหลักฐานไว้อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
มีมีมีแต่น้อยใจแบบว่าเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักฐานไม่มีเลยค่ะหนูไม่ไม่ไม่เลยเลยค่ะ
อ๋อ อืม ให้กำลังใจน้องยังไงครับพี่สงกรานต์
โอ้ไม่ต้องห่วงครับคนนี้เขาแข็งแรงอยู่แล้วครับ
และ
อืม
ค่ะ
ยืนยันว่าถ้าลิฟต์ยอดถึงเป้าก็คือจะมีมากกว่าจุ๊บ
ก็ไม่มีเปิดสติ๊กเกอร์
ก็คือสติกเกอร์เดี๋ยวไม่มีแล้วค่ะอ่า
เออ
โอเคปะโอเคปะโอเค
ดูสงกรานต์ สงกรานต์ชอบ
ขอบคุณครับ